ที่ลูกบอลทางด้านของเทพครับ ปั่นด้วยซ้ายครับลูกนี้ครับ ก็ข้ามคานออกไปไกลเลยฮะเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของเบิร์ดโฟน เปิดยาวมาแม่นเลยครับให้ทางด้านของวิทย์ฮะมีความเร็วครับแหม ลูกนี้ครับเร็วจนเลยลูกบอลเลยฮะก็ออกไปครับเสียทุ่มให้กับทางด้านของสุกรพยองฮะ ทางด้านของอ้ำครับลงมาประจำการในวิงแบ็กฝั่งขวาครับ
ได้ไม่ฟาว
คืนมาครับเก่งตัดได้ครับไหลมาทะลุช่องมาบอย แต่งเข้าเหลี่ยมซ้ายแล้วยิงจังหวะเดียวลูกนี้โอ้โหครับแม่ไม่ตรงกรอบฮะ
ไม่หยุดห้ามหยุด It's your boy Ray ถึงมึงจะปักตะไคร้ There's no way that you stopping my reign เราเต็มที่มาปาร์ตี้ตัวจริงสำหรับ this party shit เผอิญว่า we are crown kings let's live it up pouring drinks up in our cups now Set it up now day and night Are you down this is life ยังอีกยาวลื่นๆไหลๆ up so the whole crowd go crazy I sound Are you ready I treat you right ถึงดวงดาว This is the moon now แน่นอนไม่อยากให้คืนนี้
โอ้โหครับได้ยิงลูกนี้ครับอ้าวแหม เกือบทำสุดหล่นอีกลูกครับลูกยิงด้วยเท้าซ้ายครับทางด้านของเทพฮะ ยิงยังกับเทพเลยครับแหมเทพสมชื่อเลยฮะตะบันด้วยซ้ายลูกนี้ครับ จังหวะแรกรับอยู่ครับแหมมีการปล่อยมุกเล็กน้อยครับผู้รักษาประตูของเบิร์ดโฟนฮะเกมจะเครียดไปไหนครับแหมก็ปล่อยมุกเล็กน้อยครับ บอยจะแหวกลูกนี้ครับเดือนกับทางด้านของนะแหมนี่กำแพงเมืองจีนชัดๆครับแหวกไม่ง่ายแล้วฮะ เปิดยาวข้างหน้าครับศูนย์หน้าตัวเป้าเขาวิทย์ดวลกับทางด้านของนัทครับแหมเป็นนัทครับที่เก็บมาได้ครับ คืนตั้งกันใหม่ครับที่เก่งฮะ นัท ขอสั้นๆกับทางด้านของเก่งครับ ค่อยๆเซตขึ้นมาครับ นัดโยกหลอกจับเข้าตรงกลางแม่ย้อนหลังครับเสือเร็วแม่ลูกนี้ครับเก่งยังดักไว้ได้ครับแม่ถ้าดักไม่โดนลูกนี้เสร็จทางด้านของวิทย์แน่นอนครับสวนขึ้นมาครับแม่บุกมาเป็นปลาช่อนเลยฮะปลาช่อนนี่ลุยสวนนะฮะแล้วกลับตัวยิงจะมีมาเรียบร้อยเลยโอ้โหครับแม่เป็นทางด้านของเทพครับ แม่กลับตัวยิงสองจังหวะซ้อนๆฮะ จังหวะแรกกับตัวยิงวืดนะฮะไม่เสียหลักนะฮะขึ้นมาใหม่ครับยิงด้วยเท้าซ้ายครับหมุนตัว360องศานะฮะยิงเข้าไปครับเรียบร้อยแล้วครับทำให้สุกรพยองครับตอนนี้ขึ้นนำทางด้านของเบิร์ดโฟนไปแล้วครับเป็น1-0แล้วฮะ แล้วหลุดมาอีกทีครับจังหวะนี้ถึงเส้นหลังเปิดเข้ามาตรงกลางแม่ยังหม่งทิ้งไม่ได้ครับ ทางด้านของนาครับยังหม่งทิ้งออกไปนะฮะ เวลายังเหลือเฟือนะฮะทางด้านของ Bird Phone ครับมีเวลาที่จะตีเสมอนะฮะ ทุ่มมาจังหวะนี้ครับก็ได้ทุ่มอีกทีนึงฮะทางด้านของสุกรพยองครับ ทุ่มขึ้นมาครับเก่ง ชิงมาทางด้านของบอยจะพลิกลูกนี้ครับแม่ ทางด้านของเต่งครับสกัดออกข้างนะฮะทุ่มอีกทีครับทุ่มเข้ามาตรงกลาง ปล่อยออกก็เป็นลูกทุ่มอีกทีครับสุกรพยอง เป็นบอลของ Bird Phone ครับทางด้านของเบิร์ด เทพแต่งเข้าซ้ายโอ้โหครับแม่อีซ้ายสังหารครับยิงเลียดเลียดแล้วฮะก็เฉียดเสาออกไปครับทางด้านของเทพฮะคนที่ยิงประตูแรกแล้วฮะ แต่ยิงด้วยซ้ายก็ยังไม่ตรงกรอบครับ แหมจังหวะเมื่อสักครู่ฮะถ้าทำเหมือนลูกแรกอาจจะเข้าก็ได้ฮะลูกแรกก็ยิงให้มันวืดก่อนฮะแล้วหมุนตัวยิงใหม่ครับ เป็นบอลของ Bird Phone ครับจ่ายมาครับเอฟดันสูงขึ้นมาครับจ่าย เปิดข้ามฟากมาจะให้วิทย์แม่นัดดักสวยครับโมงหนุนอีกทีครับ แหมสกัดลูกนี้ครับ โขกยังดีครับยังติดเหลี่ยมอยู่นะฮะ เป็นลูกทุ่มของ Bird Phone ครับ ทางด้านของวิทย์ทุ่มเร็วเข้ามา เป็นการผลักจากด้านหลังครับทางด้านของเบิร์ดฮะ ครับอยู่ที่อ้ำครับกระชากเข้าตรงกลางครับดีดมาบอยเบิ้ลเข้ามาอ้ำได้หลุดแม่จังหวะสุดท้ายครับสกัดที่ลูกบอลนะฮะ โดนบอยครับทางด้านของนาครับเกือบหลุดได้โซโล่แล้วทางด้านของอ้ำครับ ยังได้เป็นเตะมุมนะฮะของสุกรพยองครับ เล่นซ้ายขึ้นมาครับเทพเท้าซ้ายครับไหลมาตรงกลางเก่งแตะลาวลูกนี้โอ้โหครับทางด้านของเบิร์ดโฟนสกัดแล้วจะสวนเลยครับทางด้านของโป้งดีขนาดเส้นขึ้นมาวิทย์นะควบมาโดนลุมสองวิทย์ เปิดลูกนี้ครับยังเก็บไว้ได้ครับทางด้านของอ้ำ มาที่เทพครับตรงกลางฮะปล่อยให้ทางด้านของเก่งครับ เล่นง่ายๆขึ้นมาครับ อ้ำ โดนทางด้านของเบิร์ดโฟนครับบีบเร็วครับต้องตั้งกันใหม่ฮะ อ้ำนี่ ยิงแบ็คฝั่งขวานี่ขวาทั้งแถบเลยละฮะขึ้นสุดลงสุดเลยฮะ กระดกมาตรงกลางครับ เบิ้ลมาข้างหน้า นัด เปิดมาลูกนี้ก็ไม่ดีครับออกไปฮะเสียทุ่มให้กับเบิร์ดโฟนครับ เปิดทุ่มมาให้วิทย์นะฮะ วิทย์หมุนขึ้นมาที่เบิร์ดแม่ลองยิงเลยฮะ ยิงไกลจากแถวสองครับแม่ต้องเอาสองแถวไปเก็บเลยฮะจังหวะนี้ครับ เดียวแรกนี้ ยกตำแหน่งดาวซัลโวผู้ทำประตูสูงสุดให้เลยครับ
เอาครับ ทางด้าน
เอาครับพอสั้นๆมาเทพ
มานองกี้ครับมาในเสื้อสีน้ำเงินกางเกงขาวถุงเท้าดำครับ
เก่งหมุนมาอ้ำเข้ามาตรงกลางสวยฮะทางด้านของเทพ เทพอีกทีหนึ่งครับเท้าซ้ายเหลี่ยมเท้าซ้ายสังหารครับแม่ยิงลูกนี้ไม่เต็มเท้า สกัดออกมานัดบอลไทยก่อนครับตูมเดียวเลยฮะ แม่ถึงบอลก่อนครับเบิร์ดโฟนเอส มีขึ้นตัวจากด้านขวาครับเต่งไหลมาลูกนี้ ขึ้นสูงครับเต่งเปิดมาที่เสาสองแม่ยังฉลับนะฮะ เตะมุมทางด้านขวาครับโยนมาที่เสาสองลูกนี้ยังหม่งทิ้งไม่ได้ครับอ้ำ นะเล่นสั้นๆมาครับโป้ง แต่งเข้าตรงกลางครับจะยิงหรือเปล่าครับหาช่องแล้วไม่ยิงครับไหลมาด้านขวาขึ้นเติมมา ฉลับมาแล้วหัวยิงลูกนี้ไม่ทันฮะแล้วได้เปรียบครับจะสวนเลยลูกนี้ครับเป็นบอลของเบิร์ดโฟนครับจังหวะยิงเมื่อสักครู่ครับแล้วดับสองลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ จังหวะยิงเมื่อสักครู่ครับทางด้านของเบิร์ดฮะ ลงตัวยิงครับแต่เป็นทางด้านของอ้ำครับถึงบอลก่อนนะฮะ จริงๆก็น่าจะเป็นลูกฟาวครับแต่ผู้ตัดสินปล่อยให้ได้เปรียบนะฮะ บุกมาก็ยังทำไม่ได้ครับเป็นลูกตั้งเตะครับของสุกรพยองเปิดมาอ้ำ ตีนตะขอครับดูดลงลูกนี้หลุดด้านขวาแล้วกดสี่เหลี่ยมลูกนี้โอ้โหแม่ ไม่โดนไข่ครับไม่ฉลับนะฮะ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของเบิร์ดโฟนนะฮะ เปิดฝนต้องรีบแล้วฮะ เข้าสู่ครึ่งทางแล้วครับของครึ่งเวลาหลังครับสกอร์ตามอยู่1ลูกครับ ค่อยๆเซตหาช่องแล้วฮะเปิดยาวมาข้างหน้าเบิร์ดเก็บลงลูกนี้แม่แต่ยาวเกินไปครับ นัดกระชากขึ้นมาคนเดียวเลยฮะนัด จะไปเองครับใช้ความเร็วครับแม่เร็วฮะแล้วถึงสลับเปิดเข้ามาที่เสาสองไม่มีใครครับโอ้โหฮะ กระชากนี่ต้องบอกว่าเป็น กองหลังตัวบุกเลยครับ เอาไม่รู้กันยังได้ครับทางด้านของวิทย์คืนมาไม่ดีครับเทพ ทำบอลออกไปเองครับเป็นลูกทุ่มของเบิร์ดโฟน วิทย์กระดกมาลูกนี้ครับแหมเทพครับ สกัดออกไปเลยฮะ เป็นลูกทุ่มเบิร์ดโฟนครับทุ่มมาที่แต่งครับ เปิดมาเก่งแหมถึงบอลก่อนครับเก่ง ดึงบอลรอเพื่อนแล้วฮะคุมจังหวะเกมครับ ยิงไกลลูกนี้ก็ยังเข้ามือผู้รักษาประตูครับคนนี้ เก่งครับม้วนคืนมาครับอยู่ที่อ้ำ ต่างกันใหม่ครับนัด มาที่ทางด้านของเจดแล้วฮะเจดไหลมาลูกนี้ครับให้ทางด้านครับถึงแม่ทางด้านของ เบิร์ดเฟิร์นยังดักไว้แล้วเปิดสวนเร็วขึ้นมา2-1ครับเบิร์ดโอ้โหครับแม่จับบอลเกี่ยวลูกนี้เกี่ยวไม่ได้ครับทางด้านของเบิร์ดฮะ แม่ถ้าเกี่ยวลงลูกนี้ครับหลุดมา2-1ครับมีโอกาสตีเสมอแล้วทางด้านของเบิร์ดเฟิร์นครับ ถึงลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของสุกลพยองนะฮะ เปิดยาวไปข้างหน้าครับทางด้านของเทพฮะเก็บบอลลงครับดึงหลอกมาสวยครับเทพ คืนมาไม่ดีครับแม่เก่งดักสวยครับเก่ง จ่ายคืนมาที่อ้ำ ชิปมาข้างหน้าถึงทางด้านของบอยครับล็อกมาเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้หายเลยครับโอ้โหครับเรียบร้อยเลยฮะทางด้านของบอยครับโอ้ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆฮะ แม่ล็อกหลบกองหลังลูกนี้ครับยิงด้วยขวาหายไปเลยครับ หนีห่างเป็น2-0แล้วทางด้านของสุกรพยองครับแม่ ยิงเสร็จก็ เปลี่ยนตัวเลยครับใช้ผู้เล่นที่มีความฟิตแล้วฮะลงไปครับแม่เหลือลอยครับลูกยิงเมื่อสักครู่ครับทางด้านของบอยครับศูนย์หน้าตัวเก่งของสุกรพยองครับล็อกหลบหนึ่งจังหวะครับแล้วยิงด้วยขวาครับหายเลยฮะ เป็น2ลูกแล้วครับ2-0แล้วฮะ ยังพอมีเวลาแล้วทางด้านของเบิร์ดโฟนแล้วจะตัดได้ครับลูกนี้ครับแม่ทางด้านของเอฟ แม่ตามไปเล่นไม่ได้ครับโดนเบียดนะฮะไหลต่อไหลก็เสียทุ่มให้กับทางด้านของ สุกรพยองครับ ทางด้านของนัทครับเป็นเซนเตอร์ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับเป็น หัวใจในแนวรับแล้วก็ทุ่มไกลมาลูกนี้โหม่งหนุนขึ้นมาครับเบิร์ดโฟน อ่ำหนุนมาอีกทีครับ แม่ไหลต่อไหลครับ ตรงกลางครับเป็นทางด้านของโป้งครับเก็บบอลลง จะเลี้ยงหนีลูกนี้ครับจ่ายมาแม่ติดทางด้านของทิศนะฮะ เบิร์ดโฟนต้องเปิดเกมนะครับเพื่อจะทวงประตูตีตื้นให้ได้ครับเพื่อจะกลับมาสู่เกมครับสกอร์เป็นรองถึง2ลูกฮะตอนนี้ครับ ได้ทุ่มครับเต่งทุ่มมาตรงกลางครับเบิร์ด ทะลุช่องมาไม่แรงเกินไปครับจังหวะการเติมของเอฟเมื่อสักครู่ฮะ เราจะมีการเปลี่ยนตัวครับทางด้านของสุกรพยองครับ ส่งทางด้านของเน่งครับลงไปนะฮะเป็นทางด้านของเทพครับออกมาครับคนที่ทำประตูได้แล้วฮะ ตรงตัว360องศายิงแล้วฮะ เปิดมาครับอ้ำแหมอ้ำฮะ วิ่งได้ฝั่งขวานี่ต้องปล่อยให้เข้าเลยครับทางด้านของอ้ำฮะ ขึ้นเติมจุดลงสุดครับไม่บกพร่องทั้งเกมรุกเกมรับแล้วหลอกมาลูกนี้เน่งจะได้ซัดด้วยขวาแล้วยิงหักข้อที่เสาสองตัวซ้ำไม่มีครับแม่ทุบทิ้งเอาไว้แล้วไม่มีตัวซ้ำครับเบิร์ดโฟจะสวนเร็ว มาได้ครับอยู่ที่ทางด้านของเอฟโอ้โหครับเอฟจับบอลลูกนี้ครับคันหัวเลยฮะ แหมปกติเขาคันหูนะครับแต่นี่คันหัวนะฮะจับบอลลูกนี้เสียดายครับเจ้าตัวฮะก็พยายามจะจับให้ได้ครับ เปิดมาด้านขวาครับอยู่ที่อ้ำฮะ ปืนมานัดตรงกลางครับเก่ง ต่อมาที่อ้ำครับด้านขวาครับอ้ำมองข้างหน้าแปรลองบอกยิงเลยครับแหมบอลนี้ พุ่งไป ถึงประตูแล้วก็โค้งออกนะฮะ จะบอกว่ายิงปิ้นกินไส้กล้วยไปก็ได้ครับทางด้านของอ้ำ ตั้งเตะขึ้นมาครับเบิร์ดโฟน ประตูแรกจะมาไหมครับคืนมาหลุดมาที่วิทย์แล้วยิงลูกนี้ แล้วเรียบร้อยเลยครับนั่นแหละฮะศูนย์หน้าตัวเก่งครับแม่ โอ้โหทางด้านของวิทย์นะเอาจนได้ครับยิงแล้วจะมีการบาดเจ็บครับเอาน้ำไปดูเพื่อนเลยครับทำเวลาเลยฮะยิงเสร็จก็มีการบาดเจ็บครับน่าจะเป็นการถึงบอลก่อนครับแล้วโดน บวกกับผู้รักษาประตูแล้วฮะ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องทดเวลาครับผู้ตัดสินทดให้แน่นอนครับ แหมเอาจนได้ครับศูนย์หน้าตัวเก่งครับทางด้านของวิทย์ครับแหมวิทย์ครับมาที่สนามแห่งนี้ครับแข่งแมตช์ไหนก็ยิงทุกแมตช์แล้วฮะ รักษาสถิติของเบิร์ดโฟนครับแหม ยิงทุกแมตช์ครับ มีการแข่งขันทุกแมตช์ยิงทุกแมตช์เลยครับทางด้านของวิทย์ครับศูนย์หน้าตัวเก่งครับของเบิร์ดโฟนนะครับเวลายังเหลือครับเหลือ4 นาทีกว่าๆครับ กับสกอร์ที่ตามหลังอยู่1ลูกฮะเบิร์ดโฟนจะขึ้นหรือเปล่าครับจะกลับมาสู่เกมหรือเปล่าฮะยิงสำเร็จครับทางด้านของวิทย์ครับ เก่งครับหมุกม้วนออกมาฮะ ข้างหน้าครับ อ้ำ แหมเหมือนหลบสวยครับอ้ำ เคาะสั้นๆนะฮะอ้ำ ดึงหล่อครับ เจครับแหมจ่ายลูกนี้ก็เอาไปทางด้านของทิศนะฮะ จ่ายลูกนี้ยังติดครับฉลับออกหลังให้ยังได้เป็นลูกเตะมุมนะทางด้านของสุกรพยองครับ เตะมุมจากทางด้านซ้ายครับ เด่นสั้นๆขึ้นมาฮะ โยกเข้าด้านในไม่ผ่านครับอยู่ที่ทางด้าน ไม่รู้กันครับแต่ไปลูกนี้ฮะ เปิดมาตรงกลางครับเก่ง ไหลมาที่อ้ำ แหมจ่ายไม่ดีครับแล้วหลุดมาทางด้านของวิทย์แล้วยิงตามน้ำลูกนี้โอ้โหครับแหมต้องเซฟฮะต้องทุบทิ้งเลยฮะแหมบอลพุ่งแรงครับแต่ตรงตัวครับ แล้วจะสวนเลยฮะทางด้านของสุกรพยองครับหลุดด้านขวาเปิดมาที่เสาสองแล้วยิงลูกนี้ชนเสา ไม่เข้าครับแม่โอ้โหครับได้ชนเสาครับไม่เข้าครับเช็คเลยเครื่องมือดี goal line นะฮะไม่เข้าครับแม่ชนเสาในครับเด้งออกมาครับไม่ข้ามเส้นนะฮะ จังหวะเข้านี่ต้องเข้าทั้งใบครับเข้าทั้งลูกเลยนะฮะ เช็คโดยผู้ตัดสินทางด้านของเปาต้นแล้วฮะเช็คโดยเทคโนโลยี goal line ด้วยสายตาแล้วเอาจ่ายมาไม่ดีครับวิทย์ จะเก็บได้ครับวิทย์ยังดึงหลอกเปิดมาที่เสาสองขึ้นเติมมาต้องวงทิ้งแล้วทางด้านของทิศครับเอาครับทางด้านของเบิร์ดโฟนเริ่มกดดันหนักแล้วครับ จะไล่ตีเสมอให้ได้ครับเบิร์ดโฟน เวลามีพอแล้วสำหรับ3 นาทีเปิดมาข้างหน้าครับแถวสองปล่อยให้ทางด้านของน้าครับเดินออกมาทางด้าน ขวาล็อกลูกเหนียวแต่งเข้าขวาแม่ช้าเกินไปครับเสียบอลทางด้านของเก่งแล้วโดนเหนียวรั้งนิดนึงฮะ เล่นเร็วขึ้นมาครับทางด้านของอ้ำหลุดมาข้างหน้าหักเข้ามาลูกนี้ได้เปรียบครับล็อกเข้าขวายิงลูกนี้แม่ตรงตัวผู้รักษาประตูครับไม่เป็นประตูครับทางด้านของแวน ดึงหลบมาสวยครับเบิร์ดโฟนวิทย์กระชากขึ้นมาแหมตัดได้สวยครับ จังหวะนี้ครับน่าจะมีการ เหนียวรั้งทางด้านของวิทย์ครับผู้ตัดสินไม่ได้เปรียบนะ ก็เดี๋ยวให้มาเป็นลูกฟาวครับจังหวะบอลข้ามได้มาแล้วต้องฟังสัญญาณจากผู้ตัดสินครับ เอาละครับเบิร์ดโฟนฮะกดดันหนักแล้วครับที่จะตีเสมอให้ได้ครับ ฟรีคิกครับเบิร์ดเปิดมาข้างหน้าตะวันยิงลูกนี้ฉลับ เรียบร้อยแล้วครับเอาจนได้ครับฉลับทางด้านของอ้ำเข้าไปครับตีเสมอ2-2จนได้ครับแม่ โกงความตายเข้ามาครับทางด้านของเบิร์ดโฟนนะฟรีคิกจังหวะนี้ครับแม่ ขึ้นกดดันกับกองหลังครับจังหวะสุดท้ายได้จะโดนทางด้านของอ้ำครับฉลับทางด้านของอ้ำครับเข้าไปครับเป็น2-2ฮะในช่วงนาทีสุดท้ายครับยังไม่รวมทดเจ็บนะฮะเอาจนได้ครับแม่ จากที่โดนนำ2ลูกครับสุดท้ายมาเสมอ 2-2 ครับ แม่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในเรื่องของเกมฟุตบอล7คนครับมามันตรงนี้นะฮะช่วงท้ายเกมครับต้องบอกว่าทางด้านของ เบิร์ดโฟนิประจำแล้วฮะเรื่องของไล่ตีเสมอเรื่องของท้ายเกมครับ
Let me take a selfie.
ตลอดเวลาที่เขาแข่งมาครับเรื่องการไล่ตีเสมอท้ายเกมครับสำหรับเบิร์ดโฟนนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับมีมาตลอดฮะแข่งใน SEVENSOC Pro ในรายการฟุตบอลลีกก็เหมือนกันนะฮะแหมไล่ตีเสมอช่วงท้ายเกมนี้ครับเป็นเรื่องปกติครับของเบิร์ดโฟนฮะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ไล่ตีเสมอทางด้านของสุกรพยองมาครับแต่ยังไม่หมดเวลานะฮะ อาครับเปิดจะผิวหลบลูกนี้โดนรวบจากด้านหลังครับฟ้าชัดเจนฮะต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินครับ แหมผู้ตัดสินวิ่งเข้ามาแล้วฮะ
Can you guys kindly pick a filter? I don't know if I should be
เป็นใบเหลืองนะฮะทางด้านของอ้ำครับฝ่าลูกนี้เห็นเลยฮะต่อหน้าต่อตาครับรวบจากข้างหลังเลยฮะ ทางด้านของเบิร์นครับพลิกหลบมาลูกนี้โดนรวบฮะ เสียฟาวครับรับใบเหลืองแรกของเกมไปแล้วทางด้านของอ้ำครับ เป็นฟรีคิกของเบิร์ดโฟนครับ แหมครับนั่นแหละฮะก็เป็นสิ่งที่ดีครับขอชมเชยนะทางด้านของอ้ำครับ รู้ตัวว่าฝ่าครับก็เข้ามาขอโทษกันครับแหมทางด้านของเบิร์ดก็ต้องให้อภัยอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะสปิริตแรงกล้าแน่นอนครับเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่นะฮะ เนี่ยดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของเบิร์ดโฟนฮะที่จะลุ้นประตูขึ้นนำเลยฮะเบิร์ดเปิดมาลูกนี้ที่เสาแรกหลังเคลียร์ทิ้งมาได้ครับสุกรพยองจะสวนกลับเร็วได้หรือเปล่าครับขึ้นมาเป็นแผงเลยฮะ เก่งกระชากไหลขึ้นมาด้านขวาอ้ำแต่งเข้าขวาเปิดไปที่เสาสองลูกนี้ยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปโอ้โหครับแม่ทางด้านของ บอยครับได้กดลูกนี้ครับแม่ ข้ามคานออกไปครับ น่าเสียดายครับเกือบจะขึ้นนำแล้วฮะแหมถ้าบอกว่าถ้าได้ยิงได้เมื่อสักครู่ต้องบอกว่าเป็นประตูชัยก็ว่าได้ครับเพราะว่าในเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะฮะ เปิดยาวมาข้างหน้าก็ไม่มีใครครับแล้วเบิร์ดโฟจะมีการเปลี่ยนตัว เรียกเลยครับจะเรียกเพื่อนเบอร์อะไรครับเข้าไปเลยฮะ ส่วนทางด้านของเฟื่องครับเข้าไปครับจะบอกว่าถ้าเป็นจุดโทษนะครับ เจ็ดผู้เล่นตัวจริงในสนามเท่านั้นนะฮะที่จะได้เป็นคนยิงนะครับข้างนอกไม่ได้นะฮะถ้าจะเปลี่ยนก็รีบเปลี่ยนเลยนะฮะถ้าจะบอกถึงจุดโทษครับ เจ็ดผู้เล่นสนามเท่านั้นครับที่จะมีสิทธิ์ยิงจุดโทษนะฮะแหมลูกนี้ก็ฟาวครับฟาวไปก่อนแล้วฮะ ลูกนี้ฟาวไปก่อนแล้ว ยิงเข้าก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นจังหวะฟาวไปก่อนครับผู้เสียงนกหวีดดังขึ้นมาก่อนแล้วฮะต้องเรียนนะเรื่องของจุดโทษนะครับเจ็ดผู้เล่นในสนามเท่านั้นนะครับที่จะมีสิทธิ์ยิงนะฮะ จุดโทษถ้าในสนามถ้าเสมอกันในเวลาครับแต่ว่าตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้นะฮะ อาจจะมีประตูเกิดขึ้นก็ได้ครับ ฟรีคิกของสุกรพยองครับในช่วงท้ายเกมครับช่วงทดเจ็บฮะ ไหลคืนมาโอ้แล้วก็ไม่ทันครับผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดยาวนะหมดเวลา